ไปดูกันต่อครับคุณผู้ชมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเปิดโครงการดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์และสามเณรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่วัดจันทารามจังหวัดอุทัยธานีเพื่อที่จะเป็นต้นแบบการดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์สามเณรในทั่วประเทศครับ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เป็นประธานในการเปิดโครงการดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์และสามเณรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พระมหาวิหาร หนึ่งร้อย ปี พระราชพรหมยานศาลา สิบสอง ไร่นะครับวัดจันทารามหรือว่าวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีโดยมีดร.พงษ์เพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีส่วนราชการคณะพระภิกษุสงฆ์และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู การดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์และสามเณรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขครับและก็สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อที่จะเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์แบบบูรณาการสร้างกลไกการดำเนินงานให้เอื้อต่อการดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ในระดับพื้นที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลครับในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกกลุ่มวัยด้วยการดูแลสุขภาพในทุกมิติทั้งการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการดูแลรักษาตลอดจนการฟื้นฟูสภาพร่างกายพร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการการดำเนินงานการดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์จากหน่วยงานด้านสาธารณสุขจำนวน ยี่สิบ บูธด้วยกันครับ
จากนั้นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะร่วมพิธีเปิดกุฏิชีวาภิบาลวัดจันทารามจังหวัดอุทัยธานีสำหรับดูแลพระสงฆ์อาพาธระยะประคับประคองหรือระยะท้ายเข้ากราบนมัสการพระศพสันวงภักดีอายุ เก้าสิบ ปี พระของวัดจันทารามซึ่งมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจและโรคหืดหอบที่พักอาศัยอยู่ที่กุฏิชีวาภิบาลแห่งนี้พร้อมกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดให้ทุกเขตสุขภาพมีกุฏิชีวาภิบาลเพื่อดูแลสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่เจ็บป่วยเพื่อให้มีสุขภาพดีและกิจกรรมในวันนี้ต้องการที่จะถ่ายทอดตัวอย่างให้เห็นว่า พุทธศาสนิกชนสามารถดูแลพุทธศาสนาได้ เพื่อให้พระสงฆ์ได้รับการดูแลด้านสาธารณสุข สามารถเผยแพร่พุทธศาสนาได้ อาคารแห่งนี้มีเป้าหมายในการก่อสร้างห้องพักรักษาให้ได้จำนวน ยี่สิบ ห้องในเร็วนี้ จากนั้นในช่วงบ่าย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะเดินทางไปที่โรงพยาบาลอุทัยธานี อำเภอเมืองอุทัยธานี เยี่ยมชมตึกสงฆ์อาพาธต้นแบบในการจัดระบบบริการตามหลักพระธรรมวินัย อาคารนี้มีห้องพักรักษาจำนวน สิบห้า ห้อง ซึ่งพระสงฆ์ที่เข้ารับการรักษาที่นี่ ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน ความดันหัวใจ เป็นระยะ เป็นระยะเวลาการพักรักษาตัว เฉลี่ยแล้วประมาณ สามถึงห้า วัน เมื่ออาการดีขึ้นก็สามารถกลับไปรักษาตัวต่อได้ที่พัก โดยมีญาติเป็นผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด หากพระสงฆ์รูปใดไม่มีผู้ดูแล ทางโรงพยาบาลจะส่งตัวต่อไปรักษาต่อที่กุฏิชีวาภิบาล เพื่อให้มีการดูแลในลำดับต่อไป
เราเน้นเรื่องของส่งเสริมสุขภาพ เน้นเรื่องของการป้องกันโรค เรื่องการรักษาพยาบาล ดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์ของพระสงฆ์ ซึ่งขณะนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นกว่ารูปนะครับ มีพระภิกษุสงฆ์ที่เข้าสู่สิทธิประโยชน์ได้เพียงครึ่งเดียว เพราะฉะนั้น ฐานข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราจะรีบทำให้พระสงฆ์ทุกรูปเนี่ยมีสิทธิประโยชน์ในตรงนั้นและขาดสามารถเข้าถึงการ ดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะการรักษาพยาบาล และสำคัญที่เน้นที่สุดก็คือ ดูแลพระสงฆ์ที่ป่วยในระยะสุดท้าย หรือพระสงฆ์ที่ป่วยและอาพาธติดเตียง ซึ่งมีประมาณ เก้าพัน รูปในในปัจจุบันนี้
ก็เป็นโครงการที่ทางสาธารณสุขได้ร่วมมือกับทางพุทธศาสนานะคะ โดยเถระสมาคมนะคะ ดูแลพระสงฆ์ที่อาพาธนะคะ ก็หวังว่าเครือข่ายภาคีที่ดูแลศาสนาทั้งหมดเนี่ยก็จะร่วมมือกันในโครงการนี้ เพื่อให้บำรุงพระพุทธศาสนาและพระที่อาพาธนะคะ ก็จะได้มีโอกาสที่จะอยู่ที่วัด มีโครงการที่จะมีฝึก พระเณรที่จะไปดูแลพระที่อาพาธด้วย